น่ารับประทานมากๆเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนูแกงพะแนงหมูนะครับ ส่วนประกอบวัตถุดิบสำคัญมีดังต่อไปนี้นะครับ หมูเนื้อแดงติดมัน หัวกะทิครึ่งกิโลพริกแกงพะแนง หนึ่งขีดนะครับถึงสองขีด ใบมะกรูดซอยนะครับ มะเขือพวง พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะครับ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ เกลือหนึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ นำพริกแกงนะครับ มาผัดกับน้ำมันนะครับ ผัดไฟอ่อนๆ
เราใช้พริกแกงหนึ่งร้อยกรัมถึงสองร้อยกรัมนะครับเพื่อนๆในการทำพะแนง เมื่อผัดได้ที่แล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะครับลงไปนิดนึง แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ให้แตกมันนะครับ
เมื่อพริกแกงพะแนงผัดแตกมันแล้วก็ตามด้วยหมูนะครับหมูเนื้อแดงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สามร้อยกรัม ก็นำหมูลงมาผัดกับพริกแกงพะแนงนะครับ จนกว่าหมูจะสุกนะครับ ก็ผัดให้หมูกับพริกแกงเข้าเนื้อกันนะครับจนกว่าหมูจะสุกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เมื่อเราผัดจนพริกแกงพะแนงเข้าเนื้อหมูแล้วก็เติมด้วยหัวกะทิลงไปอีกนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ หัวกะทิก็ประมาณสักห้าร้อยกรัมนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อพะแนงเดือดแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับสองช้อนโต๊ะ หวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เกลือ ครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลแตกให้เครื่องปรุง ได้ซึมเข้าตัวเนื้อหมูนะครับ
ก็ รสชาติสุดยอดมากครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครชอบหวานชอบเค็มอะไรก็ปรุงเพิ่มกันได้นะครับแต่สำหรับผมรสชาติพอดีแล้วตอนนี้พะแนงก็เดือดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ ใบมะกรูดนะครับลงไปแล้วก็มะเขือแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ
ตามด้วยมะเขือพวงนะครับใส่ลงไปหนึ่งถ้วยเล็กๆนะครับ พริกชี้ฟ้าซอยหนึ่งถ้วยที่เราซอยไว้ครับใส่ลงไปหมดเลย ใบมะกรูดซอยนะครับ แบ่งลงมาสักครึ่งถ้วยนะครับส่วนหนึ่งก็เอาไว้โปะหน้าแต่งหน้านะครับ แล้วก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันนะครับ รอสักประมาณ สามถึงห้า นาทีครับพะแนงก็จะสุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมลงจานเสิร์ฟนะครับ อืมกลิ่นหอมน่ารับทานมากๆเลยครับเพื่อนๆ
น่ารับประทานมากๆเลยครับเพื่อนๆ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เสิร์ฟกับข้าวร้อนๆนะครับแกงพะแนงหมูนะครับอ้าวชิม แม่บ้านเป็นคนชิมนะครับเพื่อนๆ อือหือ เป็นไงครับ อร่อยนะครับเพื่อนๆอร่อยจริงๆนะครับเมนูนี้ แกงพะแนงหมูเนื้อแดงนะครับแกงพะแนงหมูนั่นเองนะครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ